สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิววิกผมชายตัวนี้นะครับ และวิกตัวนี้นะเป็น วิกจากร้าน Pople Wigs นะครับ ใส่ง่ายเชื่อผม ใส่ง่ายมาก นะ ก่อนที่เราจะใส่นะครับ เดี๋ยวขอหุ่นลงก่อนเนาะก่อนที่เราจะใส่นะ เราก็ อย่าลืมปรับขนาดนะ นี่มันจะมีช่องริบบิ้นแบบช่องเล็กๆถี่ๆมานะ แล้วก็จะมี เสียงดังนะคุณน่ะ
<laughs> ขอโทษขอโทษแพ็คของอยู่โอเคต่อต่อลูกต่อ
แล้วก็จะมีตะขอสองตัวนะครับ แบบนี้นะ นี่นะตะขอ เราก็เกี่ยวเข้าไปเลย อยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ หัวเล็กหัวใหญ่ก็ อยากแน่นอยากหลวมก็เกี่ยวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้ดู นะ สักครู่นะครับ ผมขอเวลาเกี่ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมก็จะเกี่ยวเอาไว้แล้วนะครับ ก็ผมเกี่ยวชิดหมดเลยเนาะสำหรับวิธีการใส่นะครับ ก็สังเกตที่กกหูตรงนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ มันจะปุ๊บลงมานะ เป็นจอนใช่ไหมเขาเรียกจอนป่ะ
ครับ
นะเป็นจอนนะ มีสองฝั่งนะครับ ก็คนเราก็มี <laughs> จอนสองฝั่งนะ <laughs> ไม่มีใครมีจอนฝั่งเดียว
มีหูสองข้างจอนสองฝั่ง
ใช่มีหูสองข้างนะครับ ก็ สวมเข้าไปถ้ามีหน้าม้านะ ถ้าสมมติคนไว้ผมยาว นะก็เสยขึ้นนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่หัวโล้นแบบเนี้ย เราก็ ครอบไปเลยเหมือนหมวก ใส่เข้าไปเลย ง่ายมาก จับจอนนะครับ อันนี้เหมือนยังไม่ค่อยแน่นนะปรับอีก สักนิดนึงนะครับ โยมขอเกี่ยวตะขอสักครู่ เกี่ยวยากอยู่ปึ๊บ นะครับแล้วก็ ผมใส่จากข้างหน้านะ ใส่เข้ามาเลย หาจอนก่อนครับ โอ้นี่ผมเจอจอนนี้ละ โอ้หายจอนหนึ่งนี่จอนปุ๊บเราก็จับให้ตรงแค่นี้ นะ แล้วเราก็ดึงขึ้นดึงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นทรงนะครับ พยายามเหลือหูไว้ก็ได้ใครอยากไว้หู แล้วเราก็ทำเป็นจอนนะครับ ออกมา ปึ๊บแบบนี้นะ รุ่นนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะ
โปร799จากราคาปกติ 1,200
799นะครับ จากราคาปกติ 1,200 นะครับ
คือมันเป็นไหมชนิดพิเศษ
นะใหม่ชนิดพิเศษก็เนียนนะครับนี่นะ
สระได้ใดได้
เป็นจอนเป็นอะไรไหมอู้สุดยอด ผมอยากใส่ตรงนี้จัง
อ่ะลองใส่ดูซิใส่ให้ลูกค้าดูก็ได้ใส่กับตัวเราก็ได้ไม่ใส่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา นะ นี่นะ
ลูกค้าจะได้มั่นใจไงใส่เลยลูกเหมือนใส่เหมือนที่หนูเคยใส่อ่ะนั่นแหละ
เนี่ย ข้างหน้านี่ก็เซตได้นะ มันจะมีสเปรย์ฉีดผมใช่ไหมก็
คือมันใช้สเปรย์มูดอะไรได้หมดเลยใช่
เซต มูดอะไรได้หมดเลย
ไหนลองใส่ให้พี่ๆเขาดูซิเพราะว่า
ตัดได้อะไรได้ใช่ไหม
พี่ๆเขาก็ชอบเวลาเราใส่ให้ดูนะคือ มันน่ารักอ่ะ
จึ๊บ ปึ๊บ
เราก็เซ็ต
ใส่ง่ายนะ
ใส่ง่ายใช่
เนี่ย ผมมีหน้าม้านะเมื่อกี้ถ้าเห็นนะถ้าสังเกตนะหน้าม้าผม
ปรับให้พี่เขาดูด้วยเลยปรับใหม่ปรับใส่ใหม่เลย
ใส่ได้อยู่ระดับประมาณเนี้ย ก็ใส่ได้ละ ปรับแน่นปานกลางนะ
คือมันขึ้นอยู่กับเราเซ็ตนะเนาะ
ใช่ แต่ตรงเนี้ยอาจจะต้องมูฟสเปรย์นิดนึงเพราะว่ามันก็อยู่ในซองใช่ไหม
ใช่
มันก็จะกระโดกกระเดกหน่อยนะ
มันขึ้นอยู่กับเราจัดแต่งทรง
ใช่ก็อยู่กับเราจัดแต่งทรงแต่ข้างหลังเนี่ย
วิข้างหลังมันสวยมากเลยนะ
ข้างหลังนี่คือ 100% นะ ดูไม่ออกหรอกข้างหลังอะแต่ข้างหน้านี่ก็ต้องเซตหน่อยเซตสักพักหนึ่งก่อนออกนะมันจะทำให้เราดูดีขึ้นแบบ 100% นะเนี่ยผมหน้าม้ายาวมากนะ แบบยาวจนถึงคิ้วอะวิกเก็บไปหมดเลยไม่ต้องใส่นิดนะ นี่ แต่ใครผมยาวมากๆก็ใส่นะครับ
ก็ต้องใส่เน็ตใช่เน็ตก็จะเป็นแบบนี้ให้พี่เขาดู
นี่เน็ตเท่าไหร่นะ
ใช่ เน็ตเราแถมไปกับวิกอยู่แล้วใช่
เน็ตแถมไปกับวิกเลยนะครับนี่
คือคนที่มีผมมาก็คือลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะแจ้งเราอยู่แล้วว่า
ใส่ได้นะ นี่ นี่เอาเน็ตปุ๊บ
มี
อุ้ย ใส่ง่ายใส่ง่ายอยู่
คือถ้าใส่กับคนมันจะไม่ลื่นเหมือนใส่กับหุ่นอะเนาะ
หุ่นเป็นพลาสติกครับ
มันก็จะลื่นนิดนึง
หุ่นมันจะลื่นแต่ถ้าล็อกจอนไปก็แน่น
ใส่ตามคำแนะนำอะที่บอกก็คือปรับขนาดปรับอะไรให้มันเรียบร้อยใช่
ใช่ เนี่ยแน่นละ เข้าล็อกแล้วปุ๊บ
สวยอยู่นะทรงเนี้ยเนาะ
สวัสดีครับพ่อหนุ่ม <laughs> นะ
น่ารักอยู่นะทรงเนี้ย
สำหรับใครสนใจสั่งซื้อนะโทรมาที่ 0818268893 นะครับ หรือทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะบอกเลยว่าตัวนี้เนียนนะครับ
ใส่ได้
เท่าไหร่นะ799
ใช่
นะถูกมากนะ
จาก 1,200เราจัดโปรราคานี้จัดโปร
จาก 1,200 นะ ใช่ นะเป็นไหมพิเศษนะครับ
ข้างหลังมันสวยมากเลยนะหันข้างหลังแบบน่ะคือแบบว่าเราเซตอะไรได้หมดเลยใช่เราใช้มือลูบๆสวยใช่
แต่ต้องกระจายกระจายหน่อย มันจะสวยนะครับ นะ โอเคนะครับ
น่ารักดี
นี่นะตัวนี้นะสนใจทักแชทแอดมินเพจนะครับ ปึ๊บ